ส่วนข้าวแกงสิบบาทที่ท่านเคยทานอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เราย้ายไปอยู่ตรงนู้นด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้านะฮะ ขนมจีนไก่ทอดสิบบาทก็อยู่ด้านหน้านะครับ หลายท่านมาถึงเสร็จปุ๊บอ้าวไก่ทอดไม่อยู่แล้วข้าวแกงไม่อยู่แล้วเหรอ เราขายอยู่ครับ แต่เราย้ายไปอยู่โซนด้านหน้า ตรงนั้นจะ บรรยากาศถ่ายเทดีลมพัดเย็นสบายชื่นใจทานข้าวไปก็อร่อยไปนะครับ ลมเย็นดีนะฮะ ทานข้าวเสร็จทานอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บกาแฟเย็นๆสักแก้ว หรือว่ากาแฟร้อนๆสักแก้วหนึ่งก็ได้นะครับ ตรงนี้แล้วตรงนู้นก็มีลอดช่องอร่อยด้วยนะ
ส่ง
ตรงนั้นอ่ะโอ้โหอร่อยมากเจ้านี้ ลูกค้าถามหาเยอะมาก ถามหาเยอะมาก แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือปลาทอดพี่ป๋องนะฮะปลาทอดพี่ป๋อง ป๋องเพื่อนยามีแต่ละคนมาถามว่าป๋องเพื่อนยาอยู่ตรงไหนอยู่ตรงทางเข้านะครับ อยู่ตรงทางเข้าเลยนะครับ แล้วขนมบ้าบินราชวัฒน์ราชรัตน์นะครับ ก็อยู่ตรงด้านหน้าทางเข้าเลย เจ้านี้ปกติจะไม่ค่อยมานะครับ เพราะเขาออกงานอีเวนต์ใหญ่ๆบ่อยมาก เขาโกอินเตอร์ครับ ร้านนี้โกอินเตอร์นะฮะ นานๆจะมาสักทีหนึ่งนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือเรานะครับก๋วยเตี๋ยวเรือเราก็อยู่ตรงที่เดิมที่เดิมขนมไข่กรอบก็อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงด้านหน้าของโซนของก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับใครที่เดินเข้ามาผ่านไปผ่านมานะครับ สามารถคือเราพยายามจัดโซนให้ลูกค้าได้แบบเข้าใจว่าเดินเข้ามาล็อกเดียวปุ๊บแล้วได้ทุกสิ่งทุกอย่างครบเลยนะฮะได้ครบเลยไม่ต้องแบบตรงนู้นทีตรงนี้ทีเดินไปเดินมาโอ้โหเป็นกิโลกิโลเพราะร้านพี่ยาใหญ่มากนะครับร้านพี่ยาเขาจะใหญ่มาก ตรงนี้เดินไปล็อกเดียวนี่ปุ๊บได้ครบหมดทุกอย่างสุดถนนปุ๊บเดินกลับมาปุ๊บลืมตรงนั้นลืมตรงนี้ก็ยังซื้อได้ตอนขากลับนะฮะถ้าขาไปตรงนี้ซื้อขากลับก็เดินแวะซื้อได้เลยนะครับ ส่วนลานจอดรถเราก็สองลานนะครับลานจอดรถเราก็สองลานเหมือนเดิมนะครับ นะครับไส้มะพร้าวอ่อนล้วนดั้งเดิม ไส้มะพร้าวอ่อนลูกชิดไส้มะพร้าวอ่อนมันม่วงไส้มะพร้าวอ่อนข้าวโพดไส้มะพร้าวอ่อนเผือกหอมไส้มะพร้าวอ่อนถั่วแดงไส้มะพร้าวอ่อนแปะก๊วยไส้เยอะมากอ่ะ
อืม เยอะจริง
ไส้เยอะจริงๆอ่ะไม่รู้จะเอาไส้ไหนเข้าไปใส่แล้วเนี่ย มีอัลมอนด์กับมันหวานด้วยนะครับเขาแนะนำมา อ่ะถามหน่อย ไส้ไหนอร่อยสุด มะพร้าวล้วนดั้งเดิม
ๆมะพร้าวล้วนดั้งเดิม
โอ้โห
ก็คืออันนี้
ของมะพร้าวล้วนดั้งเดิมที่เป็นสีม่วงๆแล้วป่ะ โอ้โหสีสันดูน่าทานมาก สีสันดูน่าทานนะ
เขาว่ามะพร้าวนี่ทะลักออกมาเลย
มะพร้าวทะลักออกจากไส้
ใช่
โอ้โห นี่ครับแน่นอน
เยอะเกิน
เยอะเกินเยอะเกินเยอะจริงๆเยอะจริงๆ
<laughs>
พ่อค้าก็หน้าตาดีเมื่อก่อนก็เคยเป็นดารานะ
ใช่ป่ะ
อ่าดาราตรงไหนก็ไม่รู้
ช่องไหน <laughs>
พ่อค้าหน้าตาดีบางคนมาแอบยืนหน้าพ่อมองหน้าพ่อค้าก่อนยิ้มน้อยยิ้มใหญ่พอพ่อค้ายิ้มปุ๊บบอกเอาชิ้นเอาสองชิ้นค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นพ่อค้าต้องยิ้มบ่อยๆยิ้มหวานๆนะฮะ
ไป
พ่อค้าแม่ค้าถ้ายิ้มหวานๆปุ๊บลูกค้าเห็นยิ้มปุ๊บ หยุดซื้อกันทันทีเลยนะครับ
ไป search ดูเอาว่าดาราช่องไหน
ดาราช่องไหนไปแอบดูกันเอาเองนะ
ไปหาเอาเอง
หาเอาเองถ้าหาไม่เจออย่ามาด่าผมนะ
<laughs>
โอ้โหตอนนี้ ส้ม ส้มน้าหวานส้มน้าสิทธิ์โดนลุมครับโดนลุม แล้วอยากจะบอกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าขนมชั้นของร้าน น้าสิทธิ์กับน้าหวานนี่เป็นขนมชั้นที่มีตำนาน มีตำนานผมเพิ่งได้ข้อมูลมาเมื่อสักครู่นี้ ขนมชั้น ขนมชั้นบางเตยฉะเชิงเทราเป็นขนมชั้น เป็นของดีของเมืองฉะเชิงเทรา
หอมหอมเลยหอมมาก
ที่คนฉะเชิงเทราและคนโบราณหลายท่านเนี่ยเขาจะรู้จักดีว่าเป็นขนมชั้นที่อร่อยที่สุดของฉะเชิงเทรา
อือฮึ
นะครับเป็นตำนานของที่จังหวัดฉะเชิงเทรา แล้วขายอยู่ที่นี่ขายอยู่ที่ร้านพี่ญาคนรุมครับแล้ววันหนึ่งก็มีไม่เยอะด้วย ชิ้นละสิบห้าบาท ชิ้นละสิบห้าบาทขนมชั้นของร้านนี้จะไม่เหมือนของที่อื่น ความหอมความหวานกลมกล่อมผมกล้าพูดได้เลยว่าใครซื้อเข้าไปกินแล้ว <laughs> ติดใจครับ ติดใจต้องกลับมาซื้ออีกหลายคนมาถามหาหลายครั้งเพราะว่าบางทีตอนที่ร้านน้าสิทธิ์กับน้าหวานอยู่ตรงนู้นคนก็จะมาถามว่าขนมชั้นไม่มาเหรอ ผมก็เลยถามว่าชั้นไหนล่ะจะเอาชั้นไหนล่ะครับ เขาเลยบอกว่าขนมชั้นอ่านี่ครับหอมหวานมากมานี่ครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อตำนานฉะเชิงเทราจะมาอยู่ที่นี่ ใครถ้าหาอะไรไม่เจอนะครับร้านที่ท่านเคยซื้อหาไม่เจอถามพ่อค้าแม่ค้าได้นะครับว่า ร้านนั้นอยู่ตรงไหนร้านนี้อยู่ตรงไหนนะครับถามกันได้นะครับพ่อค้าแม่ค้าที่นี่เขาพึ่งพาอาศัยกันและรักกันทุกคนนะครับ สามารถให้ข้อมูลกับท่านได้ตลอดเวลานะครับ ส่วนของเล่นของทานเล่นแล้วก็ของ เรื่องของน้ำพริกของพี่ยานี่ท่านจะอยู่ในห้องแอร์เย็นๆนะครับไปเดินถ้าสมมติท่านเดินไปอยู่ข้างนอกรู้สึกว่าร้อนนะลองเดินเข้าไปดูน้ำพริก เราอยู่ด้านในนี้เลยกระทะแอร์เย็นๆสักหน่อยนึงและทานข้าวแกงสิบบาททานไก่ทอดสิบบาท ทานขนมทานกุ้ยช่ายทานมุกหลายๆอย่างขนมวุ้นเส้นก็เอาโอ้โหเจ้านี้ไม่อยากจะบอก ขายดิบขายดี วันหนึ่งเอามาเป็นตันๆเอามาเป็นตันๆกองเป็นตันๆบายบายเรียบไม่เหลือหมดเกลี้ยงแน่นอนจริงๆ บางท่านถามหาข้าวหลามนะครับสังเกตแม่ค้าครับข้าวหลามเดี๋ยวท่านก็หาเจอครับ ข้าวหลามเป็นตัน นะครับ ขนมถ้วยขนมถ้วยขนมถ้วยอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้เลยครับตรงข้ามกับทอดมัน ทอดมันเจ้านี้ก็ไม่ธรรมดา ทอดที่ไหนไม่ทอดทอดในหม้อ กระทงกระทะก็ไม่ทอดไม่ทอดทอดในหม้อและนี่นะครับส้มที่ส้มคาถังมันคืออะไร
เป็นเป็นส้มของเป็นพันธุ์ของจีนครับส้มส้มจีนส้มจิ๋วครับเมื่อก่อนนี้ก็เรียกส้มจิ๋วครับ
อ๋อที่มันปลูกที่เขาปลูกกันหน้าบ้านลูกเล็กอย่างนั้นน่ะเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมเพราะดูลูกเล็กดูคล้ายๆกันเลย เออเหรอโอ้โห ทอดไม่ทันคือ ทอดมันมันทอดไม่ทันโอ้โหทำไมทอดเลย ขายดีขายดีขายปีนะปีมากนะ นะ ปลาทูปลาทู
ปกติ
โอ้โห แล้วห่อหมูห่อ
มีอะไรอ่ะ
อยู่ตรงนี้ห้าละ ใหญ่เรื่อง
แช่เท้าอ่ะ ไปที่ไหน ไปที่ศาล
มาไป
ไม่รู้
โอ้ถั่วทอดซอยยี่สิบบาท หมูกระโตหมูเละอยากกินหมูโน้ตอยู่ข้างในนี้นะครับอยู่ข้างในนี้นะใครหาไม่เจออยู่ด้านในเดินเข้าไปนิดนึงทางเข้าไปหนึ่งชั่วโมงครับที่บาท
มีปลาเส้นทอด
เดินเข้ามาเลยได้เลยนะครับอยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้แต่ถ้าหาหาไม่เจอปักหมุดปุ๊บทำไมหมูเละไม่มามาครับมาครับด้านนี้อยู่
ทำอะไรอ่ะ
อยู่นี่ครับด้านใน
โอ้ กินแทนพ่อเลย
ลูกชิ้นเป็นเอกไม่มาใช่ไหมวันนี้ลูกชิ้นเป็นเอกโอ้โหยังหาไม่เจอเลยเนี่ยลูกชิ้นเป็นเอกเนี่ย โอ้ ลูกชิ้นเป็นเอกไม่มาเหรอเนี่ย
นี่นี่
ฮะอ๋ออยู่ตรงนี้อ๋อลูกชิ้นเป็นเอกอยู่ด้านในนี่นะครับ
เอาเอาไม่ เอา เอาขนมจีนที่กินไม่หมดมาให้ลูกกินแทน
โอ้วันนี้เป็นเอกก็ไม่ธรรมดานะขนมจีนกินไม่หมดเอามาให้ลูกกินอร่อยไหมลูกขนมจีน ลูกบอกเออ เออ